กลับเรามาแกะกล่องตัว vivo วาย หนึ่ง เก้า เอส นะครับตัวนี้ เราได้ช่วงโปรโมชั่น สิบสอง เดือน สิบสอง นะครับ เป็นราคาโปรโมชั่นปกติ สามพัน กว่าบาทนะครับ แต่ว่าเราได้มาประมาณ สองพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงโปรโมชั่นซึ่งราคาก็ถูกกว่าปกตินะครับ เราก็ซื้อมาจากร้าน Official นะครับ จริงๆมีหลายร้านให้เพื่อนได้เลือกซื้อนะครับ ก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับ แต่เราแนะนำให้ซื้อจากร้าน Official ก็มั่นใจได้นะครับว่าเป็นของแท้แน่นอนนะครับ ในกล่องก็มีการห่อด้วยตัวซอง bubble อีกชั้นหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ช่วยในการการกันกระแทกเวลามีการขนส่งนะครับ ตัวนี้เราสั่งมาเป็นสี blue นะครับ เครื่องก็มีให้เลือกมากกว่าหนึ่งสีนะครับ แต่เราสั่งสี blue นะครับสำหรับใครที่กำลังสนใจมองหามือถือที่ไม่ได้ใช้งานหนักอะไรมากนะครับ vivo วาย หนึ่ง เก้า เอส ตัวนี้ แรม สี่ ROM หกสิบสี่ เป็นตัวเริ่มต้นนะครับที่เราสั่งมาแกะกล่องรีวิวให้เพื่อนได้ดูนะครับ ตัวกล่องนะครับเพื่อนๆสังเกตนะครับ ถ้าไม่มีการแกะซีลก็จะมีตัวสติกเกอร์อยู่ข้างหนึ่งนะครับจะเป็นสติกเกอร์กันป้องกันการแกะกล่องนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันให้ดูนะครับ ซึ่งหลายคนก็อาจจะดูรีวิวต่างๆมาเยอะแล้วนะครับ ก็ผ่านไปก็ได้นะครับสำหรับคลิปแกะกล่องก็มาแนะนำสำหรับคนที่กำลังสนใจ วาย หนึ่ง เก้า เอส นะครับนะครับ เพื่อนๆจะดึงไม่ออกนะเพราะว่าจะมีตัวสติกเกอร์ป้องกันอยู่ข้างหนึ่งนะครับด้านขวาตัวนี้นะครับนี่ครับตัวซีลตัวนี้นะครับ เราต้องแกะก่อนนะครับแต่เดี๋ยวเรากรีดตัวสติกเกอร์นะครับ ถ้าไม่แกะออกก็จะไม่สามารถที่จะเปิดกล่องตัวเครื่องออกมานะครับ ด้านในกล่องนะครับ ก็มีตัวเครื่องนะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นที่น่าสนใจนะครับ ในกล่องก็จะมีตัวเครื่องนะครับ อยู่ในซองพลาสติกนะครับ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์นะครับ แถมเคสมาให้นะครับ ตัวนี้เป็นเคสใสด้านหลังมี detail ที่จะเป็นหลอดนะครับ แล้วก็มีตัวคู่มือวัดรับประกันต่างๆ แล้วก็ตัวหัวชาร์จอะแดปเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นหัวกลมแล้วนะครับ มกนะครับ นี่ครับ สเปค ก็ สิบห้า วัตต์นะครับ เป็น ยู เอส บี เอ นะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นต้นที่กำลังชาร์จประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้เน้นชาร์จเร็วใช้งานทั่วไปปกติก็ไม่ได้หมดเร็วแล้วนะครับ ดังนั้น สิบห้า วัตต์ก็เพียงพอในการชาร์จอุปกรณ์นะครับ นะครับ ก็แถมมาให้ด้วยนะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มนะครับ บางคนไปซื้อ อะแดปเตอร์ที่มีกำลังวัตต์สูงแต่ว่าตัวเครื่องไม่ได้รองรับสูงขนาดนั้นนะครับ ดังนั้นใช้ที่แถมมาในกล่อง ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ สำหรับตัวสายนะครับ มีการ แถมตัวสาย ซี ทู เอ หรือว่า เอ ทู ซี นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็มีแถมมาให้นะครับ ก็แนะนำเวลาชาร์จก็ใช้สายเดิมอุปกรณ์เดิมจะดีที่สุดนะครับ เพราะมีการออกแบบมา สำหรับเครื่องนี้โดยเฉพาะแล้วเข็มเชื่อมซิมนะครับ ก็มีแถมมาให้เช่นเดียวกันนะครับ นะครับแค่นี้ในกล่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันตัวเครื่องนะครับ ก็ถือว่าแถมมาครบนะครับ ตัว เครื่องเองก็ติดตัวฟิล์มกันรอยแบบใสปกติ มาจากโรงงานไม้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับ นะครับ อุปกรณ์ที่มีมาให้นะครับ ซึ่งแต่ละร้านก็แตกต่างกันไปนะครับ ในส่วนของ ตัวของแถมช่วงโปรโมชั่นนะครับ เราซื้อไม่ได้มี ของแถมนอกเหนือจากในกล่องนะครับ จะมีตัวสลักสติ๊กเกอร์ตัวนี้นะครับ ด้านล่างนะครับ แกะจุดนี้เพื่อดึง ตัวเครื่องออกจากตัวซองพลาสติกนะครับ นะครับ แกะออกมาครับ ก็เห็นตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็น สีบลูนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูตัวเครื่องก่อนครับ นะครับ หน้าจอติดฟิล์มกันรอยมาจากโรงงานแล้วนะครับ แต่หากใครไม่ชื่นชอบก็หาฟิล์มกระจก มาใส่แทนที่ได้นะครับ นะครับแล้วก็ตัวเครื่องนะเป็นขอบเหลี่ยม มุมมนทั้งสี่ด้านนะครับ พอร์ต สามจุดห้า ไมค์ พอร์ตชาร์จ Type C นะครับลำโพงด้านข้างเป็น power สแกนนิ้วในตัวนะครับเพิ่มลดเสียงแล้วก็ด้านบนเป็น ลำโพงนะครับ กล้องสองตัวนะครับ นี่ครับ โมดูลกล้องไม่ได้สูงมากนะครับ ด้านข้างก็เป็น ช่องใส่ตาซิมนะครับช่องเดียว ใส่เคสก็ใส่ไม่ยากนะครับ เป็นเคสแบบนิ่มนะครับ แต่ก็จะแข็ง กว่าปกติหนึ่งที่ตัวมุม เพื่อเป็นการป้องกันนะครับ นะครับ ใส่ง่ายนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าตัวเครื่องจะเป็นรอยนะครับ เพราะว่าเคสมีความนิ่มนะครับ ในการใส่ครั้งแรกถ้าเพื่อนๆถอดเข้า หรือว่าเปลี่ยนออกบ่อยต้อง เช็ดฝุ่นดีๆด้วยนะครับ นะครับ ที่กรอบมุมนะครับ มีการป้องกัน ในระดับหนึ่งนะครับ นะครับ กดลงให้ดีนะครับ ก็จะสูงกว่ากรอบหน้าจอนะครับเพื่อนๆลองสังเกต นะครับตัวฟิล์มกันรอยติดมาจากโรงงานแล้วนะครับ ก็ถือว่าจับถนัดมือดีนะครับ ใส่เคสแล้วก็ ไม่ลื่นนะครับ แต่ใครไม่ ถนัดใช้งาน เครื่องที่ ใส่เคสถอดเคสใช้ก็ถือว่าโอเคนะครับ เปิดเครื่องให้ดูนะครับ ก็ปกตินะครับ Powered by Android นะครับ vivo ก็รอสักครู่นะครับ เพื่อทำการ setting หรือว่าตั้งค่าซึ่ง ปกติหลายคนก็ตั้งค่ามือถือ Android กันเป็นอยู่แล้วนะครับลักษณะคล้ายกันนะครับ ตัว โอ เอส ของแต่ละแบรนด์ก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับ แต่ว่าก็ตั้งค่าได้ไม่ยากนะครับสำหรับใครที่ ไม่ได้สนใจส่วนนี้ก็ ข้ามไปเลยก็ได้นะครับ เมื่อเข้าสู่หน้าหลักนะครับ เราก็จะ detect ประเทศแล้วก็การตั้งค่าต่างๆ ให้เรียบร้อยแล้ว เราไม่จำเป็นต้องเลือกนะครับ ระบบ detect เป็นไทยมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ กดเริ่มได้เลยนะครับ นะครับ ตัวนี้เข้าไปดูได้นะครับ แต่ว่า ไม่จำเป็นต้องมาเลือกอะไรนะครับ ก็ไปครับ แล้วก็เริ่มนะครับ ก็ทำตามขั้นตอนนะครับ เลือกในส่วนของ ตำแหน่งนะครับระบบก็จะ detect ให้เรา เดี๋ยวเช่นเดียวกันนะครับ กดยอมรับการใช้งานต่างๆ กดถัดไปนะครับ ในส่วนของการเชื่อมต่อนะครับ เราก็สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะครับจาก Wi-Fi นะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะข้ามไปก่อนก็ได้นะครับ ก็มา setting ภายหลังในการตั้งค่านะครับ Google ก็ เช่นเดียวกันในส่วนของการการใช้งาน Gmail นะครับ ก็สามารถตั้งค่าภายหลังการสแกน ปลดล็อกหน้าจอก็ข้ามไปก่อนได้แอปต่างๆ หากเพื่อนๆไม่ต้องการก็ข้ามไปเลยนะครับ ไม่ต้องติดตั้งนะครับสำหรับแอปที่เราไม่ต้องการใช้งานนะครับ ก็กดข้ามขั้นตอนนี้ไปได้ การนำทางนะครับ แบบปุ่มหรือว่าแบบ สัมผัสด้านข้างนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ กดเริ่มต้นใช้งานนะครับ นะครับ ก็จะโหลดเข้าสู่หน้าหลักก็รอสักนิดหนึ่งนะครับ ในกรณีในการเปิดใช้งานครั้งแรกก็จะ ต้องรอนิดหนึ่งนะครับ เราก็แจ้งเตือนต่างๆนะครับ ในส่วนของการโหลดติดตั้งแอป ที่ pre-install มา จากโรงงานนะครับ นี่ครับ หน้าแรกเมื่อเปิดกล่องออกมานะครับ ตัว ยู ไอ Control Center ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ยังเป็นเวอร์ชัน ที่มาจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวเราอัปเดตในภายหลังนะครับ